พี่น้อง มาเบิ่งซี้นแดดเดียวในเมืองหนาว เนื้อแดดเดียวในเมืองหนาวพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่ <laughs> ข่อยเอาตากอยู่หม่องอันฮีตเตอร์พี่น้อง ติดกันกับฮีตเตอร์เห็นบ่ พี่น้องถ้าหมู่เจ้าอยากกินเนื้อแดดเดียวช่วงหน้าหนาวทำได้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแบบนี้ ถ้ามีด้งเนี่ยนี่ <laughs> เฮ็ดแบบนี้เลย เอาตากแบบนี้เลยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆฮีตเตอร์นี่ แห้งได้พี่น้องนี่ อันนี้คืนหนึ่งแห้งแล้วนี่ แล้วไม่ต้องง้อแดดเด้อพี่น้อง <laughs> จัดไปเลย ได้คือกัน แห้งคือกัน เพราะว่าความร้อนเนาะ ความร้อนมันสิอายขึ้นมา แล้วบัดนี้กระด้งมันเป็นไม้แม่นบ่ มันก็แห้งได้ ข่อยก็หมักดีๆ ใส่งาพร้อมพี่น้อง ใส่งา ใส่ไข่ ใส่น้ำมันงาด้วย จะหอม เนื้อแดดเดียวพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะ ทอดหอมๆ พี่น้อง นี่ละ คือว่าเฮาความเฮาอยากอะ <laughs> ถึงสิหนาวปานใด ถึงสิบ่มีแดด ฝนสิตก เฮาก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้อง อันนี้ข้างล่าง เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่งได้อข้างล่าง ข้างล่างเป็นฮีตเตอร์เคลื่อนที่ของข่อยซื้อมา ไว้ถ้าตากเห็ด ไว้ตากเห็ด ไว้ถ้าตากเนื้อแดดเดียว ตากได้ทุกอย่างพี่น้อง เบิ่งเป็นแบบนี้ ข้างล่างก็ต้องแห้งนี่ แบบนี้พี่น้อง แบบนี้เลยนี่ เคลื่อนที่ มีขานี่เคลื่อนที่ได้พร้อม จะไปตากหม่องใดก็ได้ เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง บ่มีหยังมากมาย มาบอกเทคนิค เทคนิคแบบว่าไม่ง้อแดดอะ เนื้อแดดเดียวไม่ง้อแดดอะ <laughs> ก็แห้งได้ <laughs> ตากเห็ดก็ได้พี่น้อง นี่ล่ะ ปีกายนี่ฝนตกเก็บเห็ดได้หลายๆ ข่อยมาตากแห้งกับอันนี้ล่ะ ฮีตเตอร์นี่ใกล้ๆ ใกล้ๆ หม่องฮีตเตอร์ ตากแบบนี้ได้เลยสบายเลย โอเคพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง สิทอดให้เบิ่ง ทอดแซ่บๆ ให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง แห้งแล้วเด้ มาเบิ่งพี่น้อง ที่ว่าข่อยตากอยู่ฮีตเตอร์ เนื้อ ตากฮีตเตอร์ เป็นเนื้อแดดเดียว แต่ไม่มีแดดนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นฮีตเตอร์ มาได้ข่อยสิเอามาทอดพี่น้อง เนื้อเด้ เนื้อมันสิเป็นสีนี่แหละ สีคือมือข่อยน่ะ <laughs> นี่ เอามาทอดแล้วเด้อค่ะเด้อ เป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้อง เป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวเหนียวก็ดี เนื้อแดดเดียว แต่ไม่มีแดด เพราะว่าเราอยู่ต่างแดน อากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาวฝนตก ต้องทำแบบนี้ แต่ก็ได้ผลคือกันบัดนี้คันหมู่เจ้า กินบ่เบิดเฮ็ดเดียวบ่เฮ็ดเทื่อละหลายๆเอายัดใส่ช่องฟรีซแล้วก็เอามาทอดดีคือเก่าพี่น้อง ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าเวลาลูกอยากกับข้าวเหนียวจั่งซี้แม่นบ่ ก็จกออกมา มาละลายละลายแล้วเอามาทอดพี่น้องเอ้ยดีๆคือเก่า เฮ็ดไปซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะอยู่ต่างแดนเฮาอยากหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดเอา โอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนสุกแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนื้อแดดเดียว ไม่มีแดดนะเนื้อฮีตเตอร์เดียว <laughs> เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วก็ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะเป็นกับแกล้มก็ได้ นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะเนื้อแดดเดียว อยู่ต่างแดนก็กินได้ไม่มีแดดนะแต่มันชื่อเนื้อแดดเดียวเอาเป็นเนื้อฮีตเตอร์เดียวซะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่แซ่บว่าพี่น้องกับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ นี่ ข้าวเหนียวก็พร้อมนะมาเด้อมาเด้อพี่น้องข้าวเหนียวก็พร้อม ข้าวเหนียวห่อนๆ กับเนื้อแดดเดียว จกจะค่ำก่อนนะน้ำลายแตก เป็นจังซี่ล่ะค่ะเป็นจังซี่ล่ะอยู่ต่างแดนอยากหยังก็เฮ็ดได้เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาอยากเนาะ หอมพี่น้องหอม อร่อย กำลังหยำ <laughs> โอเคเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณ ทุกกำลังใจเด้อมาจกกุละปั่นพี่น้องมาปั่น บายเขา แล้วก็ย่างนำทางเนาะคือบ้านเฮาเนาะป้อนเด็กน้อยนะพี่น้องแต่สมัยก่อนแหม บายข้าวเหนียวแล้วก็ ป้อนเด็กน้อยย่างนำทางยำยำยำแม่พี่น้องยำยำแล้ววันนี้ กินเครื่องกันข้อยเคยป้อนหลาน โชคดีได้กินเนื้อแม่นบ่ได้กินซี้นแห้งเนาะ ยำป้อนหลานคำหนึ่งเจ้าของกลืนคำหนึ่งให้หลาน <laughs> ย้านความอึดอยากย้านความอึดอยากพี่น้อง โอเคค่ะโอเคขอบคุณหลายๆ <laughs> บ๊ายบาย love ๆทุกท่านเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคนเด้อ ร่ำร่ำรวยรวยแล้วก็มากินข้าวเหนียวนำข่อยกับซี้นแห้งบ๊ายบายจ้า